ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอ้ไนท์นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี ของคนในกิลด์นะฮะ ของคนนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ คุณนาราทิพย์วิตบุตรนะครับ คือเป็นคนในกิลด์ของผมเองนะฮะ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาอยากให้ผมเป็นคนเปิดกาชาให้ อืม ผมมันบัฟดวง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกให้ผมอ่าเปิดตอนสี่ทุ่มนะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มไปที่เรียบร้อย ไป เราไปจัดกันนะ เขาต้องการสองตัวนี้นะ นัตสึกับเอลซ่า ไป ผมมั่นใจ ผมบัฟดวงมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมาแล้วว่ะ อย่าให้ขายหน้านะเว้ยโม้ไปเยอะ เป็นตัวแรกนะฮะ ฮัน โอ้โห ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห มาทั้งแก๊ง โอ้โห หน้าเดิมๆ โอ้โห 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 เซตนี้โคตรเกลือผมบอกเลย ต่อไปครับ เรามีโอกาสเพียงเล็กน้อย เล็กน้อย เล็กน้อย โอ้โห สามร้อยสุดท้าย ผมว่ามีอะไรบักเหมือนผิดพลาด เหมือนมีอะไรผิดพลาด นับสือ โอ้โห นับสือไม่ก็สักตัว สักตัว <laughs> อ่า ผมว่า ผมว่าเราควรออกจาก ไอ ดี เขานะฮะ เราควรออกมานะฮะ เราต้องทำการออกมา อ่า <laughs> เปิดแล้วครับ เก้าร้อย ไปดูผลเอาเองเลย น่าพึงพอใจขนาดไหน โอเค เราก็ขอทำการปิดคลิปไปแค่นี้นะฮะ เราไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้างนะฮะ บ๊ายบาย